โอ้ ละโงกครับ โงกขาวเนาะนะ
จ้ะ ละโงกขาว ไข่
บ่มีหมู่นะ
จ้ะ
ออกจั่งใดเนาะนะ
เห็ดละโงก พี่
โอ้ย ยังอันแนวนี่
เป็นหมู่เลย บ่อยากพากย์
โอ้ย
เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลย เป็นช่อเลย
เป็นเหง้าเลยเนาะ งัด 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 งัด
ข้างกกไม้
ลุยเลย ลุยเลย
ลุยเลยเนาะ
โอ้ เป็นเหง้าอยู่แล้วเนาะ
เป็นเหง้าเลยจ้า
โอ้ย
สวัสดีค่ะ พ้อกันช่วงเที่ยงอีกแล้วค่ะมื้อนี้ นักล่าถิ่นอีสานก็สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ ตามลุ้นตามชมนำกันค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหยัง ไปค่ะ
มื้อนี้เข้าหมายบ้านสังหอมแล้วนาง ตอนเที่ยง พิกัดบ้านสังหอมครับ ตำบลคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ วันที่ 23 ครับ พฤษภา 2567 ช่วงเช้าแล่นตรงเตงครับ กำลังเสร็จภารกิจ ก็เลยออกมาหาเห็ดคือเก่าครับ ไปครับ ลุยครับ ออกจั่งใดเนาะนะ
เห็ดละโงกโทนจ้า กำลังมาดอกแรก
ละโงกขาว ขาวจนพูนเลย
ไข่
บ่มีหมู่นะ
จ้า บ่มีหมู่
อย่างงามเลย โอ้ ละโงกครับ โงกขาวเนาะนะ
จ้ะ ละโงกขาว บ่ทันพ้อหมู่เพิ่นอยู่ ยังได้เทื่อละดอกอยู่
โอ้ งาม งัด งัด งัด
งัดเลยจ้า
งัดอีกแล้วมื้อนี้ เมื่อวานไปงัดอยู่สองตาด
มื้อนี้งัดอยู่ไสมื้อนี้
งัด เห็นไหม กำลังเป็นไข่เลย พี่นาง พี่ พี่ พี่
อ้อมก่อน ได้ล่ะ อุ้ย นี่เด้
โอ้ มีอีกแล้ว
สองไข่พุ่น บ่เชื่อบ่เห็นเลยไข่นี่ ตัวนี้อันมันคาฮากไม้นี่ ผ่ากลางพอดี ฮากไม้ก็ได้
โอ้ ไข่งามๆเลย
ดอกเพิ่นเพิ่นบานอยู่ไกลหมู่ขนาด
แดงขาลายนั่นน่ะ
จ้า
งามเลย
หาเหงาเพิ่นก่อน โอ้ย เลิกแฮง
โอ้ย งามแฮง โอ้ย ยังอันเนี้ยนี่
เป็นหมู่เลย <laughs> บ่อยากพลาด
โอ้ย
เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลย เป็นช่อเลย
เป็นเหงาเลยเนาะ งัด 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 งัด
ข้างกกไม้ โอ้ย
โอ้ย
งัดตัวนี้ก่อนเด้อ
โอ้ย คักแฮง
คักแฮงจ้ะ
โอ้ย เสร็จแล้วเนาะ
จักดอกแล้วนี่ สองสี่
นับเบิ่งเด้อ
หก แปด แปดดอก <laughs> เอาเนี่ย นี่ พี่
โอ้ย
ตาย ตาย คือคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ไป ต่อ ต่อ ต่อ
เสร็จละ
นี่ดิ นี่ดิ เอาใกล้ๆก่อน เอาใกล้ๆก่อน
เห็นเงาเลยเนาะ เห็นดิ โอ้ เป็นเงา เป็นเงาเลย
ใจแล้ว ใจแล้ว ใจเต้นตุบๆเลยบาดนี้
ลุยเลย ลุยเลย
ลุยเลยเนาะ
ตัวนี้นอนท่าเลยนี่
ตัวนี้ก็นอนท่าเลย ตัดเอาเลยเนาะ
ตัดเอาเลย ปกไว้นะ มีเสือห้อยอยู่เนี่ย งัด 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 งัด
โอ้ย งัดคักงัดแน่แฮงมื้อนี้ มาพี่ พี่ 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 งัดอีก
งัดเลย งัดเลย งัดอย่างเดียวมื้อนี้
โอ้
เป็นเงา เป็นเงาเลย สี่ งัดเป็นเงาเลย
ดอกไหนครับ ไปข้างหลัง ข้างหลัง เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน แนมไปทางใดก็แดง แนมไปทางใดก็แดง นั่งอยู่นี่เห็นเด้เนี่ย ยิ่งแดงนะ ไปจ้ะ ต่อ ต่อ
ใช่ล่ะ โอ้ ได้ปะ
โอ้ย ดอกเนาะ
งามแฮง งามแฮง พอดีงามเลยมื้อนี้
พอดีงามเลย มาพี่ มาพี่
อู้ เป็นแดงๆอยู่ประทานข้างทาง ต้น
เนี่ยไปทางใดก็แดงนะว่ะ มื้อนี้มื้อแดงไว้ก่อนได้มื้อนี้ โอ้ยพี่ โอ้ งาม
โอ้ย
ข้างหลัง
เดี๋ยวจังเห็นอยู่บ่แม่นบ่เด้เลย เด้
โอ้ย แดงปานนี้เนี่ยบ่เห็นอยู่ ไปจ้า ไปอีก
ยังอีกบ่
ขาอยู่ไสน้อ
โอ้ เกิดนำกงไม้เลยเนาะ ง่าไม้เลย โอ้ เป็นเงาอยู่แล้วเนาะ
เป็นเงาเลยจ้า
พุ่น
ตัดเลย
จับเลยนะ จับหักเลย จับถอนเลย เงาน่ะ ลายเลย
นี่ นี่ดอกนึง
โอ้ย งามแฮง งามแฮง
สูนบ่ได้เลยตัวหัวนี่ โอ้ ที่ บ่เอา
เอานั่งก่อนมา
ดอกนี้
งามเลย
งามเลยจ้า
แดงนะ แดงคน แดงจะคืงเลย
แดงจึ่งขึงเลย
ขา เอาไข่ก่อนนะ
ไข่ก่อนนะ
ไข่ก่อน ไข่ โอ้ย
เปื้อนแน่มื้อนี้
ตัวนั้นบ่เนาะ
ตัวนี้บ่เอา เอ้ย อุ๊ย ขาเดี๋ยว
โอ้ย โจมเลย
โจมเลยจ้า
ผึ้งหวาน
งามจังขนาด
เห็นนะ
เห็นบ่
ใช่ล่ะ ที่เครื่องก็มีบ่
แต่เครื่องก็มี
นี่เด้
โอ้ย อยู่พี้ พี้ เป็นเหงาเลยมา ดอกนะ สองดอกคุณตัวนี่ อุ้ย
โอ้ กรอบขนาด
กรอบขนาด พี่ดอก
ใช่ดอกนึง
นี่ นี่ นี่
โอ้ย งามเลย
โอ้ กรอบแฮง ฮักแฮงว่า
เอาที่จัดการเลย ทางลุ่ม ทางลุ่ม ใช่ล่ะ พุ่น โอ้ย เลาะห้องเลย
เลาะห้อง เห็ดเผิ้งเขาน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วม
น้ำท่วมเห็ดล่ะ โอ้ หลายดอกอยู่ครับนี่ เห็ดเผิ้งเขาครับ โอ้ย พุ่น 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 เหลือกเอานั่ง
ทั้งลุ่มแห่งดอกใหญ่
เอาดอกหนุ่มๆ กว่าหมู่เลย
สีเหลืองจ้า บัดนี้ เห็ดเผิ้งเขาจ้า
อากาศก็ครึ้มขนาดเนาะ
ครึ้มขนาด
บ่ได้ดอกฝนสิห่ำ
ฝนตกตั้งแต่เช้าพุ้นค่ะ โอ้ อีกก็มีดอกหนึ่ง
โอ้ เข้าป่ามืดขนาดนั้นนะ
แม่บ่เห็นหยังเลย แดงหลังแตกตัวนี้ แดงหลังแตก ขาแตก
โอ้ งามขนาด
แซ่บคือกันจ้า มืดปานใดก็หากันเจอ คู่แท้ เบิ่งดอกหนึ่งจ้า โอ้ย ฝีมือเพิ่นเมาเด้อ เห็ดเผิ้งหว้าจ้า โอ้ย ขา ตูมเพิ่นจ้า โอ้ย มันสอนที่ขาเพิ่นละเห็ดอันนี้ อลังการแฮง มีแต่อ่อน
ๆ เห็ดบดดินก็ออกเนาะ
ออกนำเพิ่นเสย
พุ่น ออกนำกันเลย
นี่จุ่มหนึ่ง
เห็ดบดดินบ่
แม่น
บ่ได้บ่สิผุเนาะ
จ้า โอ้ย มึน
พูนตัวเทิงพูน เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ พี่กันมีอีกได้พี่ โอ้ รุ่นนี่ แม่ แม่
นั่น
ใส่ โอ้ย ดอกใหญ่เลย
ดอกอย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย ขาเป็นขาเลย
บดดินบ่
เออ
งามเลย
ดอกนี้ใหญ่
โอ้ย ตัวใหญ่คักแท้ สองคนตัวน่ะ
สองจ้ะ นั่งลงเห็นขนาด ข้างๆ เพิ่นน่ะคู่หนึ่ง สามดอก สี่ดอก
สามดอกคนตัวน่ะ
สามดอก กำลังออกเนาะ นี่เด้
บ่เห็น
ว่านั่น โอ้ ออกข้างทางนี่ละ งามแฮะ
หอยเดือกินดอกเพิ่นนั่นน่ะ
จ้ะ
เสียดายเด้ เห็นแต่ขา
<laughs> เห็นแต่ขาเพิ่น
โอ้ งามๆ เลย
งามเลย โอ้ย งามแฮะ โอ้ย
เห็ดของเขาเนาะ เด้ เด้ เด้
นี่ดอก
เด้
ใหญ่กว่ามันพอเห็นอีก งามเลยจ้า เก็บเลยจ้า
เผิ้งหยังกันนะ
เห็ดเผิ้งหน้าห่อหรือเห็ดเผิ้งสาดจ้า
ตะกี้เนาะ สมัยเด็กน้อย
<laughs> กินแต่เห็ดอันนี้ละตะกี้ นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย งามแฮะ ดอกนั้นได้ดอกพวกก็ อุ้ย สองคนตัวนั้น
คุณบ่ โอ้โห
นี่ดอกหนึ่ง
เชื่อครับทางไหนล่ะ งามมีตัวแล้วนะ
งามอยู่ พุ่น พุ่น เผิ้งยังบ่ทันได้ใสอยู่ อู้ มาทันเพิ่นพอดี
เห็นไหม
ขาหยังเนาะ ตัดเอาเลยเด้อ จ้า
มา
บ่มีเห็ด <laughs> ตัดเอาเลยเด้อ เห็ดสบนกแขกจ้า แกงแซ่บๆ แต่ล้างยากแน่ เพิ่นพลอยแฮง บ่แม่นเห็ดปวกเลยแหละเด้อนี่
ป้านางเมือ
จ้า ไปเมือ
มาเที่ยงเนาะ จนฮอด 4 โมงแลงมื้อนี้ ช่วงเช้าแล่นตลาด ขอบคุณครับ ผลงานครับ สุดยอดคือเก่าครับ เห็ดแดงขาลาย มีแต่ดอกงามๆ ครับมื้อนี้ งัดอย่างม่วนเลย เกือบสองตาครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ฝากทุกคน กดติดตามช่องนักล่าถิ่นอีสาน ช่องน้อยๆ นำเด้อครับ ขอบคุณครับผม